พบกับอาจารย์เจ้านะคะ มาดูดวงชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคม 68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้ท่านที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เรียกว่างานประจำเนี่ยก็ยังทำได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ มีแต่เรื่องความรู้สึกของเราเองมากกว่าที่เราคิดว่าอยากจะเปลี่ยน อยากจะทำอะไรที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่ไปอย่างเดิมก็ดีอยู่แล้วนะคะ ส่วนท่านที่คิดจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็อยากที่จะให้มองวางแผนระยะยาวนะคะมองว่าความเป็นไปได้ของการลงทุนนะคะของเม็ดเงินต่างๆที่เราจะต้องดำเนินการหรือว่าทางได้ทางเสียทุกทางนะคะ ก่อนที่เราจะคิดลงทุนอะไรไปคิดได้เยอะหน่อยเนาะ ต่อมาเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงิน เดือนนี้มองว่ามันมีเรื่องของการช้อปปิ้งอะค่ะหรือใช้จ่ายในเขาเรียกว่าสิ่งต่างๆที่อาจจะไม่ได้จำเป็นในชีวิตสักเท่าไหร่นะคะเป็นเรื่องของการที่อยากได้อะไรก็ตามก็กดช็อป แอปสั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ช้อปปิ้งเยอะนะเดือนนี้เยอะทะลุเป้าเลยอะค่ะ ต่อมาเรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ ดูแล้วก็ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เดือนนี้จะมีเรื่องของ ความไม่เข้าใจนะคะเรื่องของ การคุยกันไม่รู้เรื่อง เรื่องของการพูดการจาที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ เรื่องของการใช้อารมณ์นะคะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ อยากจะให้ คนราศีพฤษภเนี่ย ก็เรียกว่า ตั้งสตินะคะ ก่อนที่จะคิดจะพูดอะไรกันก็มา ทบทวนก่อนนะคะที่จะทำสิ่งนั้นๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์